นี่เป็นตู้อบรองเท้าด้วยระบบโอโซน มันเป็นยังไงครับ
ก็คือด้วยการใช้ระบบโอโซนเข้ามาฆ่าเชื้อใน รองเท้าเราครับ
อ่า
ก็คือรองเท้าเราจะมีพวกกลิ่นอับพวกแบคทีเรียอยู่ข้างในทำให้เท้าเหม็นอะไรตรงนี้ทำให้เกิดอาการคัน
อ่า ใช่ อ่า
ครับผมเราก็ทำ ตู้อบขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาในส่วนนี้ครับ
อืม อ๋อมันมีเชื้อแบคทีเรียอะไรพวกนี้นะ
ใช่ครับผมก็คือแก้ปัญหาใน
กิน
ชีวิตประจำวันก็คือเราอยู่ ด้วยแบบเราเรียนทั้งวันเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วว่าเหงื่อออกอะไรตรงเนี้ยเราก็แก้ปัญหาในส่วนของเราที่แบบ
อืม ถูกต้อง
เราคิดว่ามันเป็นปัญหามากในห้องเรียนครับ
ใช่
อย่างช่วงบ่ายเนี่ยถ้าเราเรียนนี่คือ ถ้าเรียนในห้องนี่คือจำใช่ครับก็คือแทบจะไม่ไหวกันเลย
กินมาแล้ว <laughs>
ครับผมอันนี้ก็เอามาใช้ในการ อบรองเท้าครับ
มีอุปกรณ์อะไรมั้งมีตรงไหนที่ต้องรู้มั้ง คนจะใช้เนี่ย
อ๋อคนจะใช้ครับมีแค่
อ่า
นี่ครับก็คือมีสวิตช์8ปุ่มอันนี้ก็คือ เริ่มมาเราก็ เปิด power กันครับแต่อันนี้เราได้เชื่อมอันนี้เราต้องเชื่อม Wi-Fi ด้วยเพราะว่าอันนี้เราเปิดใช้งานพอร์ต
เหรอ
Wi-Fi
เราใช้ Wi-Fi ด้วย
ทำให้มันใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน
อืม
ครับผมอันนี้ก็เราก็เลยแบบ ต้องใช้ Wi-Fi เข้าไปช่วยด้วยแต่อันนี้ที่ไม่ใช้ Wi-Fi ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า
ลองดิ
อันนี้ก็คือเราอยากให้แบบ ใช้ Wi-Fi เพื่อเป็นแบบทัน
ทันสมัยหน่อยทันสมัยแบบไม่ใช้
สมัยขึ้น
Wi-Fi ด้วยอ่ะ
ครับผม
อันนี้เปิดนี้ก่อน
ใช่ครับอันนี้คือไฟเข้านะครับ
เปิด ไฟเข้าแล้ว
ครับผมต่อไปเราก็กด start นี่มันก็จะมี
อ๋อมีค่าอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้จะมี set temp ก็คือ temp ก็คือย่อมาจาก temperature ก็คืออุณหภูมิที่เราตั้งไว้ก็คือ 30อันนี้ก็คืออุณหภูมิปัจจุบัน
อุณหภูมิ อ่า อ่า ครับ อืม
ก็คือ37
อืม
อันนี้ก็คือค่าความชื้นที่เราแบบเท้าเราชื้น รองเท้าอาจจะชื้นมันก็จะมีค่าความชื้นบอกด้วย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นค่าเวลา
ค่าเวลา
อันนี้ก็ส่วนเราก็จะมาใช้งานพอเราเปิดแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มาอันนี้เป็นพัดลม
อืม
ก็จะมี on กับ off off ก็คือเมื่อเรา on ใช่ไหมครับ
อืม
นี่พัดลมก็จะ on แล้วก็มันจะมีไฟแสดงแล้วก็มีโอโซนทำงานด้วย
อืมโอโซนอืม
ทำงานจากข้างล่างขึ้นมาแล้วก็มีอุณหภูมิ เมื่อเราตั้งไปอุณหภูมิที่สูงกว่าอุณหภูมิของตู้
อืม
ตอนนี้คือตู้มันอยู่ที่
ครับ
37เมื่อเราเพิ่มไป 3 3 5 3 6 3 7นี่38ปุ๊บฮีเตอร์จะ on ทำให้
อ๋อ
อุณหภูมิสูงขึ้นตามที่เราตั้งไว้
อ่า ครับ
เมื่อได้อุณหภูมิตามที่เราตั้งไว้มันก็จะคงที่อย่างนั้นไปเรื่อยๆครับผมส่วนนี้ก็เป็นเวลาเมื่อเราใช้เวลาเนี่ยครับสมมติว่าเรา
อืม
อยากแบบใส่ไว้แล้วเราก็ อันนี้ก็คือแบบเราใช้งานโดยไม่ต้องตั้งเวลาปุ๊บมันก็ทำงานไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราอยากตั้งเวลาด้วยเราก็กดสตาร์ท
อืม
ก็คือตั้งเวลานี้5นาทีเมื่อครบ5นาทีปุ๊บมันก็จะ off
อืม
นี่ถ้าเราลบเวลาให้เนี่ยสมมติถ้าเราลบเวลาให้มันเป็นศูนย์เนี่ยมันก็พอครบเวลาปุ๊บมันก็ กลับไปเลย
อันนี้ฟิว
ใช่ครับผม
เรา
อันนี้ก็ข้างใน
ดูข้างในได้ไหมข้างใน
ก็จะมีชั้น ชั้นอยู่3ชั้นเพื่อเพิ่มรองเท้าแล้วก็ชั้นเนี่ยมันสามารถถอดได้ด้วย
อืม อ่า
เพราะว่า รองเท้านักเรียนอ่ะมันมีความสูงที่น้อยเราก็สามารถใส่ได้หลายคู่เนี่ยก็คือมัน
ใช่ อ่าใช่มันไม่สูงมาก
จะใส่ได้ประมาณ6คู่ เมื่อรองเท้านักเรียนนะครับใส่ได้6คู่เนี่ยแต่ถ้าเราเป็นรองเท้าที่สูงอ่ะเราก็จะเอาชั้นนี้ออก แต่อันนี้คือถ้าเราใส่รองเท้านักเรียนเข้าไปอ่ะมันก็จะต้องเพิ่มปริมาณให้มากขึ้น
อ่า ครับ
ครับผมเพื่อตอบสนองความต้องการครับเพราะว่าถ้าใส่ได้ทีละคู่นี่มันไม่พออยู่แล้ว
ไม่พอไม่พอ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นชั้นวางก็คือที่เราสามารถถอดได้แล้วก็มาวางนี้ห้อยไว้
อ๋อนี่ที่แขวนอ่า ไม่เกะกะพื้นที่
ก็ไม่ครับเผื่อเรารองเท้าแบบรองเท้าบูทแบบที่เป็นรองเท้า
อ๋อความสูง
คอมแบทอะไรพวกนี้ครับ
ที่มันสูงสูง
ใช่ครับผมมันก็จะได้แบบใส่ได้
ใช่
อันนี้เราเพื่อมาตอบสนองของตรงนี้ครับ
ไอ้นี่คือเอาไว้อะไรดูดหรือว่าระบายออก
พัดลมนะครับพัดลมเป่าขึ้นเนี่ย
อ๋อเป่าขึ้น
เป่าขึ้น
เพื่อให้
ให้ ลมอ่ะมันผ่านในพวกรองเท้าเนี่ยเพื่อมันจะได้แบบอบฮะลมมันจะได้ทั่วถึงครับ
อ่า คือไม่ได้ไม่นิ่งอ่ะ
อุณหภูมิจะได้ ทุกจุดจะได้ทั่วถึงกันครับ
แล้วไอ้นั่นคืออะไรตัวสองสีดำกับ
อันนี้เหรออันนี้เป็นแค่แท่นของฮีเตอร์เฉยๆครับ
อ๋อคือมีความร้อนอยู่ข้างในด้วยนะ
อันนี้ ไม่มีครับก็คืออันนี้ไม่ให้มันมีความร้อนครับเพราะว่าถ้าเราติดฮีเตอร์ไปอันนี้เลยมันจะไหม้
อ่า
เราก็เลยต้องใช้แท่นวางฮีเตอร์ออกมา
อ๋อโอเค
ฉนวนครับเป็นแล้วก็มี
มีอะไรบ้างข้างบน
หลอด UV ครับหลอด UV ใช้ในการฆ่าเชื้อ
หลอด UV อ่ะ
ซึ่งมันฆ่าเชื้อได้ดีอยู่แล้วในหลอด UV แล้วก็มีโอโซนด้วยโอโซนมันก็ฆ่าเชื้อได้ดีครับ
อ่า
แก๊สโอโซนครับซึ่งมันเป็น แก๊สที่ มีอยู่ในชั้นบรรยากาศอยู่แล้วแล้วคนก็เอามันเป็นแบบเราก็เอามาใช้ในงานอันนี้ครับเพราะว่ามันสามารถฆ่าเชื้อได้ดีมากดีกว่าคลอรีนถึง 2,000 เท่าเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นช่องลม
อ่าช่องลม
อันนี้ เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ส่วนนี้เป็นช่องลมเพราะว่าลมอ่ะ มันจะต้องมีการหมุนเวียนอยู่แล้ว
อืมสองข้างเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ก็เราเป่าลมขึ้นมาแล้วข้างล่างเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะยกชั้นขึ้นมา
อ่า
เพื่อให้ลมอ่ะมันเข้าไปแล้วมันสามารถออกเข้ามา
อ๋อ
ถ้าเราเป่าในช่องอย่างเป็นกล่องอ่ะกล่องสูญญากาศอ่ะลมเป่าอ่ะพัดลมจะทำงานหนักซึ่งมันอาจจะทำการ
อืม
short turn ก็คือช็อตในขดลวดของพัดลมซึ่งทำให้พัดลมเสียหายซึ่งทีนี้เราก็ต้องหาช่องลมให้ลมมันเคลื่อนที่อย่างเป็น ถ้ามันก็มองในทางแบบเป็นเหมือน โดนัทอ่ะถ้า
อ๋อใช่
พัดลมเป่ามันจะหมุนไปอย่างนั้นมันทำให้พัดลมมันทำงานเบาลงเพราะว่ามีลมมันช่วยด้วยแต่เนี่ยถ้าเราทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดาลมจะไม่มีการหมุนเวียนซึ่งพัดลมจะทำงานหนักมากก็เลยทำเป็น
อืม อืม ครับ เยี่ยมเลย
ช่องทางของลมในการเดินทางครับ
ก็มีรายละเอียดเยอะนะมองเหมือนไม่มีอะไรดูนอกนะ ตอนเข้ามาอยู่ข้างในอธิบายได้ละเอียดมาก
ใช่ครับ เขามันก็
แล้วไอ้ สมมติมีคนสนใจอ่ะเขาขายเท่าไหร่เนี่ย
วัสดุ อันนี้งบประมาณที่ใช้สร้างประมาณ 2,000 บวกลบเพราะว่าเราโครงสร้างเราใช้เป็นไม้เพราะว่า
อ่า
รองเท้าเราอ่ะมันกันความร้อนได้ดีไม่เท่าไม้อยู่แล้วซึ่งไม้อ่ะ
อืม
มันอุณหภูมิที่จะทำให้มันไหม้ก็คือประมาณ100องศา
อืม
ซึ่งรองเท้าเราอ่ะมันก็ทนไม่ได้อยู่แล้วซึ่งมันเป็นยางมันอ่อนอยู่แล้วเราก็แบบใช้ไม้เพื่อประหยัดต้นทุนมากที่สุด
ใช่
แล้วก็
อ๋อต้นทุนประหยัด
เป็นการดีไซน์ด้วยถ้าเราใช้เหล็กอ่ะเราไม่สามารถทำได้เราต้องไปจ้างร้านตัด
อ่า
ซึ่งไม้อ่ะเราทำเองได้เนี่ยอันนี้ไม้เราจะทำเองออกแบบเองทุกอย่างครับ
มีที่มามีที่มาโอเคเยี่ยม
ใช่ครับผมก็ทำให้เราแบบดีไซน์ได้เต็มที่ครับ
ประมาณ2,000แล้วถ้าทำขายเนี่ยขายเท่าไหร่
2,000 ก็
คิดยัง
ยังครับผมเพราะว่าตัวโครงงานนี้ก็ตอนนี้ก็เริ่มใช้งานอยู่ในแผนกเฉยๆครับยังไม่เอาไปขายครับ
อ่า โอเคถ้าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเราอยู่แผนกอะไรกันสองคนเนี่ย
อยู่แผนกอิเล็กทรอนิกส์
ทั้งคู่เลย
ครับผม
แผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี
วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีครับ
อ๋อเทคนิคสิงห์บุรีโอเคขอบคุณน้องทั้งสอง
ครับผม ครับผมครับ
ที่ให้ความรู้เป็นอย่างดี อันไหนเปิดอีกสักรอบ
สอง อันนี้ เมื่อเปิดปุ๊บอารมณ์ทำงานอยู่มันก็จะหยุดให้หมดเพราะว่าเป็นการ safety ครับ
อ๋อ safety อ่า
ครับผมเพราะว่าแก๊สโอโซนเป็นแก๊สพิษครับเรา
โอเคขอบคุณ